อันนี้จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นยางจากทางร้านเลยนะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Soundless นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยางเดิมลูกค้าครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่านวมจะแบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเสื่อมสภาพลงไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเทียบยางจากทางร้านครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางจากทางร้านเราเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่านวมจะหนาอย่างนี้นะครับ หนาขึ้นมากนะครับ แล้วก็มีรูตรงนี้นะครับ รูนี้เป็นรูระบายลมนะครับทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทดสอบนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบจากทางร้านครับ อันนี้จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่าเราดึงกระดาษออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเทียบยางจากทางร้านนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นยางจากทางร้านเลยนะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าดึงออกยากนะครับ เราจึงรับประกันได้นะครับว่ายางเรานะครับ สามารถกันลมกันเสียงกันกลิ่นได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาติดตั้งยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะครับ